สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอจากช่อง channel ของ Mai Tanachart นะครับ วันนี้เรามาดูงาน Open House เนาะ ของทาง ASIA CAMPER นะครับ เป็นงานเปิดบ้าน นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าข้างในมันมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ สำหรับคนที่ชอบรถโฟล์คตู้นะครับ ก็เดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะครับ เริ่มจากเข้ามาข้างในนะครับ ก็มีจุดลงทะเบียนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนของทาง ASIA CAMPER นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาก็ จะได้รับของที่ระลึก นี่นี่เลยที่ผมได้มานะฮะ เข้ามาก็มี welcome drink นะครับ มีไอศครีม มีกาแฟที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับผม เป็นกาแฟ drip เนาะ กาแฟ drip อร่อยมากเลย บรรยากาศก็จะสไตล์แคมป์นะฮะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ อันนี้น้องสาหร่ายครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างในกัน อันนี้ก็เป็น อะไหล่โฟล์คของตู้นะฮะ ที สาม ที สี่ หมดเลย มีบานมีบานเกตด้วยของหน้าวี อันนี้ก็เป็นพวก ของต่างๆนะครับ พวกของ camper แล้วก็เดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่สองนะฮะ วันสุดท้าย ของงาน Open House นะฮะ Open House ก็มีสองวันนะครับผม ก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ วันนี้ก็ยี่สิบแปดละ อันนี้ก็บรรยากาศรวมๆก่อนเนาะ ก็เดินดูกันไป บรรยากาศในนี้เป็นยังไง น้องสาหร่าย อันนี้ ที สี่ แตงโม แล้วก็ ที สาม แคมเปอร์นะฮะ แล้วก็ดูดูกันไป นี่ น้องสาหร่าย น้องสาหร่าย ดูภายในเขาสิ สวยดีเนาะ นี่ปรับแต่งสวยเลย โต๊ะ มีซิงค์ล้าง มี ทุกอย่างครบเลย เดี๋ยวเราไปดู ที สี่ มั่ง มี pop-up สวยเลยฮะ อันนี้ก็มีพี่เขาเข้าไปลองนั่งดู นะฮะ มีครัวมีทุกอย่างเสร็จสรรพเลย โต๊ะ เตียงนอน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นะครับ ข้างในก็จะมีเป็นปรับขึ้นมานอนได้นะฮะ อันนี้เขาติดไว้อยู่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาลงมาก็สามารถเป็นที่นอนได้ อันนี้ก็ชุดครัว นะครับผม แอบมีตู้เย็นด้วย ตู้แช่ ก็มีโต๊ะนิดหน่อยนะฮะ ดูแล้วคือน่าอยู่ แบบ camper แบบในป่าได้สบายๆเลย มีเต็นท์ด้วยนะฮะ เต็นท์จะต้องกางออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นอนดีกว่า นี่ อันนี้มันปรับนอนได้ฮะ ถ้าดึงออกมาก็จะปรับนอนได้ มันก็จะเหยียดออกมา ด้านหน้านะครับผม ข้างหลังมีอะไรไหมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ข้างหลังก็มีเสร็จสรรพ มีส้วมด้วย ส้วมเคลื่อนที่ก็มีนะฮะ มีที่นอนอยู่ข้างหลังอีกทีหนึ่ง ก็มีพื้นที่เหลือใช้สอย โดยพอประมาณ ตัวนี้มันเป็นตัวช่วงสั้น ที สี่ ตัวแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกัน คันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัยซ้ายแปลงเป็นขวานะ ผมว่านะ เพราะประตูเปิดข้างเดียว ปกติถ้าประตูสไลด์อยู่ด้านขวาพวงมันจะต้องอยู่ด้านซ้าย นะครับผม ก็หน้าตาของข้างนอก เดี๋ยวดูแตงโม แตงโม แตงโม นี่นะแตงโม Volkswagen ที สอง นะฮะ แตงโมนะฮะ มีเก้าอี้ นี่เราดูก่อน อันนี้ก็เป็นภายในฮะ มีเสร็จสรรพเลย มีแอร์ด้วย ปรับนอนได้ มีคนนั่ง มีตู้ใส่เสื้อผ้า มีเคาน์เตอร์ ทำครัว ซิงค์ ตู้เย็น ทุกอย่างเสร็จสรรพ นะฮะ อันนี้ก็ เดินมาดูข้างหลังก่อน นี่ท้าย
ใจเย็นในสัตว์น้อง
มีเต็นท์ มีเต็นท์ตั้งด้วย
แค่พี่ไม่ใช้ไม่ใช้สีเดียวกับเขาแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนตัวอุปกรณ์นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มเดี๋ยวใส่
อันนี้ ที สาม
อาบน้ำข้างนอกรถ
เป็น ที สาม นะฮะ อันนี้ด้านหลัง
เวลา บางหาดตรงนี้มีห้องน้ำใช่ไหมเราไปเล่นเซิร์ฟ
คาแคมเปอร์
นี่ดิเนี่ยถังน้ำอยู่ในนี้ปั๊มอะไรอยู่ในนี้หมด
นี่หน้าข้างนอก อันนี้นะครับผมข้างใน มีเบาะ ปรับนอนนะฮะ แล้วก็มีเป็นซิงค์ แอบมีมาแชลด้วยไว้ฟังเพลงได้ ภายในเขานะฮะ นี่พอเปิดหลังคาก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็จะดูโปร่งๆ ข้างบนมันก็สามารถขึ้นไปนอนได้ฮะ เป็นที่นอนได้อะไรได้ นี้เราก็เลื่อนลงมานิดนึง สวยนะครับ พูดถึงสวยเลย มีกระติกใส่น้ำด้วย เบาะก็ปรับหมุนได้ สวยครับสวย ภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะ เบาะเก้าอี้นั่งด้วย ก็ เป็นที่นั่งแคมปิ้งเนาะ น่ารักดีจัง มีกาแฟมาด้วยนะครับ กาแฟดริป เต็นท์นิดๆหน่อยๆ บรรยากาศรวมๆนะฮะ อ๋อเกือบลืมเลยเราไปดูตรงนั้นดีกว่า ว้าว สวยเนาะ สไตล์นี้ดูแบบ โอเคเลย เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราก็มาดูงาน Open House เนาะของทาง ASIA Camper เนาะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับผม พรุ่งนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์นะครับ ก็ลองเข้ามาเดินเที่ยวชมกันดูเนาะ ใครที่ชอบแคมปิ้งชอบสไตล์ outdoor นะครับ อุปกรณ์แคมป์ต่างๆ หรือตกแต่งรถโฟล์คตู้ก็ลองเข้ามาดูได้ครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ